อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สี่ในเมืองปักกิ่งค่ะ ไลอิสวันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวหอสักการะฟ้าดินเทียนถันนะคะ ซึ่งเราก็เดินทางด้วยรถไฟใต้ดินอีกเช่นเคยค่ะ มาถึงเราก็ซื้อตั๋วที่หน้าทางเข้ากันก่อนเลยนะคะ ที่เทียนถานนี้ไม่ต้องจองล่วงหน้านะคะ สามารถ walk in เข้ามาซื้อได้เลยค่ะ ใช้เพียงพาสปอร์ตเท่านั้น
ตอนนี้เรา เข้ามาอยู่ในเทียนถานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรดีถึงทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่เยอะมาก
เป็นการสื่อสารระหว่างกษัตริย์กับสวรรค์ค่ะ ว้าว เรามาที่นี่เราก็เหมือนได้มาสวรรค์หรือเปล่าคะ
โอ้ยดีอะดูมีความรู้
เอ๊ะ เราไม่ใช่เราไม่ใช่ฮ่องเต้นะคะ
ได้มาสื่อสาร ได้มาสื่อสารกับเทวดาแล้วเราก็ต้องบอกเขาว่า
แล้วเราจะ ว่า
ขอว่าพรุ่งนี้รวย
เอ๊ะ เอาเอารวยหรือเอาผัวก่อนดีคะ
เอารวย
ตะปูแบบตะวันตกค่ะ เราจะใช้การแบบสอดเข้าไป สอดไม้ค่ะ
อ๋อ มากับพวก มากับคนอื่นก็ดีอย่างนี้แหละ มากับไกด์อีฟอะคะ
เดินไปข้างหน้า
<laughs>
เดี๋ยวมีป้ายก็อ่านเอา ไม่ใช่ไปตู้
หอสักการะฟ้าดินตั้งอยู่ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน สร้างในสมัยจักรพรรดิหยงเล่อแห่งราชวงศ์หมิง เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โดยมีชื่อว่าเทียนตี้ถันแปลว่าหอสักการะฟ้าดิน ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ได้มีการสร้างหอสักการะดินขึ้นอีกแห่ง หอสักการะฟ้าดินจึงเปลี่ยนชื่อเป็นหอสักการะฟ้าเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้บริเวณอาคารรอบๆยังมีการจัดแสดงเป็นนิทรรศการข้าวของเครื่องใช้ที่เคยอยู่ในหอสักการะฟ้าดิน และข้าวของเครื่องใช้ในพระราชพิธีในการสักการะฟ้าดินด้วยนะคะ โดยกษัตริย์ค่ะหรือองค์ฮ่องเต้จะเป็นผู้ทำการ สักการะฟ้าดินแล้วก็เสวนากับฟ้าดินเพื่อขอให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาลค่ะ
ผ่านมาอีกด่านหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรวจ ตรวจบัตรหรือตรวจอะไรเนี่ย ตรวจนี่ ช่องน้อยของเรานะคะกำลังถ่ายภาพเทียนฐานออกมาให้สวยที่สุด นี้ก็จะมีอีกนะคะ เป็นแกะสลัก แกะสลักตรงกลางทางขึ้นบันได อันนี้เป็นรูป นก กระเรียนทอง และมังกรหยก มาสื่อสารกับ สวรรค์นะคะ ขอให้พรุ่งนี้เราถูกหวยหกล้านค่ะ นี่คนมาเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ยืนทำอะไรกันก็ไม่รู้ค่ะตรงประตู แล้วเราก็จะเข้าไปมุงกับเขานะคะ ว่าเขามุงอะไรกัน ในที่สุดเราก็มาถึงตรงที่เขามุงกันแล้วค่ะ นี่ก็คือบริเวณจีนมุงนะคะ มุงอะไรอ่ะ มุงด้วย เนื่องจากที่นี่นะคะ แบบบรรยากาศชิลมากดีมาก เราก็เลยจะมานั่งกินพุทราจีนอยู่ที่ เพื่อทักทายกับท่านสวรรค์นะคะ
เราจะมาแบ่งสวรรค์กินนะคะ
เราจะมากิน กินเป็นเพื่อนละกัน อืมโฮชี่โฮชี่อะไรวะเนี่ยอร่อย อร่อยอะไรนะ
อร่อยอะไรนะ
ภาษาจีน ภาษาจีนวันละคำลืมอ่ะ ลืมไปวันละคำ อร่อยมากเลยค่ะทุกคนมาเยอะมาเยอะมาอืม
นะคะคนอร่อย
เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ว่าเราได้เคยมากินพุทราที่
เทียนฐาน
ห้างช่างเทียนถาน ถ้าฮ่องเต้รู้เนี่ย
โดนด่าแน่
ใช่แอบแอบงานมาเป็นพุทราจีนก็คือต้องโดนด่าแน่นอน แต่ไม่เป็นไรเราแอบมิดอยู่ ไม่มีใครรู้ รู้หรอกว่าเรากำลังนั่งกินพุทราจีน คนเต็มเลย ออกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปที่อื่นแล้วค่ะ ที่นี่คนเยอะมาก ค่ะ เราก็จะเจอร้านของที่ระลึก ที่นี่ได้รับความนิยมล้นหลามมาก นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่แมกเนตสวยมาก น่าจะห้าสิบเก้าบาท ห้าสิบเก้าบาทก็สูงไปไม่ไหว เราเดินผ่านจากโอ้ยหอสักการะฟ้าดินมาที่หออีกหอหนึ่งแล้วนะคะ โอ้ คนเยอะมากเลยนะคะที่นี่ นี่อลังมาก <laughs> อะไรคะ
ต่อคิวซื้อไอติมพาเลท
ได้รสอะไรมาคะ
ได้รสชาติเขียวมาเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกล่องกันนะคะ
ได้รสชาเขียวโอเค อ่ะ
อ่ะเปิดออกสิ
กว่าจะเสร็จ
เปิดสรุป อย่าล่วงนะลูก
ไม่ล่วงไม่ล่วงเห็นคนกินกันเต็มเลย
อ่ะ เดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งด้วยนะจ๊ะอ่ะโชว์หน่อยเย
แตนแตนแต นอุ้ยอันนี้เป็นรูปฮอง้เฮานี่
อ้าวฮองเฮานี่นะหัน
อันนี้เป็นรูปฮองเฮาชาเขียว
เออ อ่ะโอเค อ่ะอย่าเพิ่งกิน
นี่ แม่ลูกแม่ลูกกับลูกใครฟินกว่ากันคะ
พอค่ะ ของฉันค่ะ
ไปกินกินด้วยกันเร็วกินด้วยกันกัดพร้อมกันเร็วกัดพร้อมกัน
แต่มันหอมมากเลยนะเออแบ่งแบ่งแบ่งป้าออยกิน
กัดกัดกัดแก้กับกัดกับคุณแม่มั่งรอบนี้กัดกับคุณแม่ไม่
ไม่เอาไม่ให้
อ้าวเดี๋ยวถึงที่นั่นมาซื้อให้เพิ่มนะ
ได้ กัดกัดกับคุณแม่นิดนึงดิอ่าแก้วก่อน
อ่ะอ่ะ
ฉันไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งอ่าภาพนิ่งก็ได้ภาพนิ่งด้วยก็ได้อร่อยไหม
หอมมาก
จริงเหรออร่อยมากเลยเหรอ
เหมือนคิดแคทรสชาเขียวอ่ะ
อืม
ว้าวเฮ้ยกินฮองเฮาแล้วน่ารักว่ะ
โอเค
ตอนนี้นะคะ แต่ละคนก็มาสื่อสารขอพรกับสวรรค์กันเต็มเลยค่ะกำลังต่อคิวคุยกับ สวรรค์อยู่นะคะ จุดนี้ก็คือจุดที่ฮ่องเต้จะมาคุยกับสวรรค์นะคะ ทุกคนนะคะ สวรรค์ได้ยินฉันไหม ตอนนี้นะคะเรากำลังต่อคิวเพื่อจะไปเสวนากับสวรรค์นะคะ เดี๋ยว เราจะขอพรให้เราถูกหวยนะคะ งวดวันที่ สิบหก นี้เลยนะคะ แบบพรุ่งนี้รวยอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ รับพลังค่ะ รับพลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม <laughs> อันนี้นะคะ ได้รับพลังแล้วนะคะ ไปต่อค่ะ
ที่สุดในโลก
เมื่อกี้ได้รับพลังแล้ว เย้ ตรงนี้นะคะ เรารับพลังแล้ว เดี๋ยวเรา เราจะปล่อยพลังนั้นหลังจากที่กลับไทยไปนะคะ
ตอนนี้เราก็สื่อสารกับสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่พระราชวังฤดูร้อนค่ะ เมื่อกี้ตอนยืนตื่นเต้นมากเลยนะคะ เหมือนแบบกำลังจะได้สื่อสารกับสวรรค์จริงๆเลยค่ะ หรือว่าตื่นเต้นว่าจะมีใครมาแย่งหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
จาก tiantan นะคะ เราจะไปต่อที่พระราชวังฤดูร้อนค่ะ การเดินทางก็คือต้องเดินนะคะ เพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินที่สถานี tiantan ดงเหมิงที่เราเดินขึ้นมาค่ะ ระหว่างทางเราก็เจอรถจักรยานยืมได้นะคะ โดยจ่ายผ่านอาลีเพย์ค่ะ เราก็ลองใช้ดูนะคะ ก็สามารถใช้ได้จริงๆค่ะ ได้บรรยากาศการปั่นจักรยานแบบคนจีนเลยค่ะ เราก็ลองปั่นเล่นๆนะคะ ช่วยล่นระยะทางการเดินได้นิดนึง จากนั้นเราก็ข้ามถนนนะคะ เพื่อไปที่สถานีรถไฟค่ะ แล้วเราก็นั่งรถไฟต่อไปยังสถานีซีหยวนนะคะ เพื่อไปที่พระราชวังฤดูร้อนค่ะ
แก้วคะเราจะพาทุกคนไปกินเลยคะ
พาไปกิน เค เอฟ ซี
เขาบอก เค เอฟ ซี ประเทศจีนอร่อยนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ เขาคือใครเนาะเขามาจากไหน อีกบอกไม่ใช่หรอ โอ๊ยดึง ที่นี่เขาห้ามผักจริงจัง คือ เค เอฟ ซี ของเราค่ะ ที่กูสั่ง คือเซตที่เราสั่งมาค่ะทุกคน เป็นเบอร์เกอร์ไก่ ที่นี่เขามีซอสไหม แต่เมืองไทยถ้า original จะได้หนังอย่างนี้นะ ใช่ไหม เราจะมาสาธิตการกิน เค เอฟ ซี ของปักกิ่ง เขาบอกว่าอร่อย อืม แล้วมันอร่อยจริงๆนะมันกรอบมากไก่ ไก่สดอร่อย อืมอร่อยเหมือนกินที่เมืองไทยเลย ของพี่น้ำบ้าง
อร่อย นี่เมนูอะไรคะ
Original Recipe ค่ะ ก็อร่อยนะ
อร่อยแต่ว่าไม่ใช่แบบที่คิด เรียกว่าจะได้กรอบๆพอละ
ลองกินไก่สิ
ไม่เหรอ
อืม
อืม น้องไก่ อืม มีผงหม่าล่าไหมเนี่ยน่าจะอร่อย ไก่แล้วเหรอ นี่เดี๋ยวคุณอีทจะพา ไปซื้อบัตรเข้า Summer palace กำลังต่อคิวซื้อบัตรอยู่นะคะ เราก็ได้ตั๋วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลย ต่อคิว ต่อคิว เข้ามาถึงข้างในแล้วจ้า <laughs> เรามาถึงเมืองจริงแล้ว นี่ก็คือเมืองโบลัง คนก็มาเที่ยวเมืองโบลังมานั่งเรือกัน นี่ เดี๋ยวสวยงามมากค่ะทุกคน
พระราชวังฤดูร้อนมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสองจุดห้า ไร่ ประกอบด้วยเนินเขาสูง หกสิบ เมตร มีพระตำหนักอยู่บนเนิน และทะเลสาบคุนหมิง มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ คิดเป็นเศษสามส่วนสี่ของพื้นที่ทั้งหมด พระราชวังฤดูร้อน เริ่มก่อสร้างในสมัยราชวงศ์จิน คริสต์ศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า โดยจักรพรรดิไหหลินหวัง เมื่อย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่ปักกิ่ง และเป็นที่ประทับของจักรพรรดิราชวงศ์หยวน จนกระทั่งถึงรัชกาลของจักรพรรดิเฉียนหลง แห่งราชวงศ์ชิง ทรงบูรณะและสร้างพระตำหนักแห่งใหม่บนเนินเขาขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พระราชวังฤดูร้อนได้รับการกำหนดให้เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เดินลงไปทางนี้ เพื่อจะไปดูทะเลสาบคุณหมิง
อืม
ไปกันเลย
ยอด นี่ตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ทะเลสาบคุณหมิงแล้วค่ะ นี่ สวยมาก
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแล้วค่ะ ถึงทะเลสาบคุณหมิง
การประสานงาน การปั่นเรือเป็ดนะคะ ดูว่าเราจะได้ไหม <laughs> อันนี้คือค่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่าเช่าเรือปั่นชั่วโมงละหนึ่งสองร้อยบาทนั่งได้หกคน
เท่าไหร่เท่าไหร่ สองร้อย
แอป WeChat นะคะ
Yeah, yes, my phone number.
ในการลงทะเบียนก่อนเล่น อ๋อ เขาอาจจะส่งข้อความมาตามว่าครบหนึ่งชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขาประมาณ
Return
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเอาให้หกร้อยแล้วเดี๋ยวจะ
โอเคโอเคโอเค
return นี่ถึงแล้ว
อ่ะอ่ะ นี่เราก็มาถึงพอดี อ่ะ ขึ้นเรือเลย ออกเรือ เหนื่อยกว่านี้ได้อีกไหมเนี่ย เออ ที่เราออกเรือไม่ได้เพราะอีฟไม่รู้ว่าเขาให้ใบนี้มาด้วย ลืม แล้วก็ไม่มีบัตรอะไร
อะไรวะ
โอ๊ย
ความสวยงามของพระราชวังฤดูร้อน บริเวณเกินครึ่งหนึ่งของพื้นที่เป็นบริเวณทะเลสาบคุนหมิง ที่ถูกสร้างด้วยฝีมือของมนุษย์ แต่ความสวยงามและความลึกของทะเลสาบแห่งนี้ไม่ได้ด้อยไปกว่าทะเลสาบธรรมชาติแห่งใด และถือเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์แห่งพระราชวังฤดูร้อน สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศของทะเลสาบคุนหมิงอย่างเต็มอิ่ม สามารถใช้บริการเรือข้ามฟากของทะเลสาบ ท่านละ สี่สิบ หยวน หรือท่านที่ต้องการนั่งเรือแบบเรา สามารถนั่งเรือได้ไม่เกินลำละ หก ท่าน ค่าบริการ สองร้อย หยวนต่อชั่วโมง มีการเก็บมัดจำที่ สี่ร้อย หยวนจะได้รับเมื่อนำเรือไปคืน นอกจากทะเลสาบคุนหมิงแล้วยังมีสะพานสิบเจ็ดโค้ง ซึ่งเป็นสะพานที่ถูกสร้างมาพร้อมๆกับการขยายทะเลสาบ
มันดีมาก ถ้าใครมาปักกิ่งแนะนำเลย
นี่ค่ะ
ว่าพระราชวังฤดูร้อนห้ามพลาดจริงๆพระ
แต่ต้องมาตอน ฤดู
ฤดูหนาวแล้วก็พระอาทิตย์ใกล้จะตก
ฤดูหนาวมันจะเป็นน้ำแข็ง
อ้าว เป็นน้ำแข็งเลยเหรอ
อันนี้ ฤดูใบไม้ร่วง
ใช่ใช่เป็นไอซ์สเกตเลย
อันนี้ฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็
เออ ช่วงเดือนตุลา
ช่วงเดือนตุลาแล้วก็ตอนเรามาประมาณกี่โมงนะ ประมาณบ่าย
บ่ายสาม
สองบ่ายสามโมง
พระอาทิตย์เริ่มตกประมาณห้าโมงครึ่ง
ใช่ แล้วเราก็จะได้วิวสวยอย่างนี้เลยค่ะทุกคน <laughs> เอาไปเลย
Sorry sorry ค่ะ
โอ้ยสวยอ่ะ สวยมากๆกลับมาแล้ว แก้วสนุกไหมคะ
หัวยุ่งเลยค่ะ
หัวยุ่งเลยสนุกไหมได้ขับเรือด้วย
ได้ขับเรือก็ดี
ได้ขับเรือก็ดี อยากแต่อยากปั่นเรือมากกว่า เดี๋ยวพาวันหลังพาไปปั่นที่จตุจักร
โอ้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ปั่นคนเดียวเลยเดี๋ยวนะออยอู้
ไม่เอาไม่ให้อู้
<laughs> ให้ช่วยปั่นเหรอ
นะเวลาเวลาใส่หมวกปกติมันก็อย่างเงี้ยแล้วเวลาเปิดมันก็จะเปิดเมง
เปิดเม่งเอาตังคืนค่ะ ยามพระอาทิตย์ตกก็สวยมากๆเลยค่ะ โอ้สวยงาม ความรักของแม่ที่มีต่อลูกแก้วแก้วนะคะ
ไฟบังคับค่ะ
เกิดเป็นแม่แท้จริงแสนลำบาก ต้องมาอุ้มลูกอยู่ที่พระราชวัง เป็นด้านในพระราชวังฤดูร้อนนะคะ อยู่ใกล้ๆกับที่ปั่นเรือแล้วก็ร้านค้าขนาดใหญ่จะมีที่ให้เช่าชุดด้วยนะคะ ใครที่อยากแต่งตัวสวยๆ ถ่ายรูปกับพระราชวังโบราณก็สามารถมาเช่าที่นี่ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราหาข้อมูลอยู่นานหาไม่เจอนะคะในที่สุดเราก็มาเจอที่เช่าชุดด้วยตัวเอง แต่ว่า เนื่องด้วยเรามาช้าไปนะคะ ก็เลยไม่ได้เช่าเลยค่ะ นี่เขามีชุดหลากหลาย แล้วก็มีแต่งหน้าทำผมให้ด้วยนะคะ นี่เดินออกมาก็คืออยู่ข้างๆทางเข้าเลย เดินออกมาแป๊บเดียวเองเราถึงที่สถานีซีหยวน station นะคะ ที่สถานีนี้จะมีเหมือนแบบว่า community mall ด้วย นี่ถึงแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเดินถนนคนเดินใช่ไหมคะแก้วแก้ว
ใช่แล้วครับ
เย็นนี้จะกินอะไรที่ถนนคนเดิน
น่าจะต้องมีต้องจัดแล้วแหละไส้กรอก
ไส้กรอก นี่เราขึ้นมานะคะ เราก็จะมาเจอที่นี่สวยมากตอนกลางคืนไฟสว่างไสว นี่มาถึงก็เจอของหลอกเด็กเลยค่ะ ถังหูลู
โอ้เถาเชื่อน
ก โดนคนนี้ตกเลย ห้าหยวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค มีไหม เอเสียเสีย น่ากินมากแก้วก็ได้กินอะไรนะ
หางหูล
โอเคู
กพูดปุ๊บเจอปั๊บเลย
เอากิน กินเลยให้ดูซิอร่อยไหมคะ
หรือเดินลงหรือเปล่า
โอ้โห
ฟินไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ ไม่เชื่อได้ไหม
แบ่งได้ไหมแบ่งได้ไหม
ไม่เชื่อได้ไหมแบ่งได้ไหม นี่พี่แนนก็จะชิมหนึ่งอันนะคะ
ถังหูลู่ค่ะ อ๋อ
โอ้ ฟันหัก <laughs> ลองกอบนี่คือฟันหักนะ
ชิมถังหูลู่หน่อย
นี่ถังหูลู่นะคะ เฮ้ยเอ็งว่าอ่ะกอกโกะ อ่ะขอบคุณนะคะ
อ่าเป็นไงเป็นไง
อืมอร่อย หอมแล้วก็หวานเออสตรอเบอรี่ดีมากไปซื้ออีกอันมะดึงหอมเลยหอมนะ
รอ รอ โอเค คุ้มค่า
เนาะอร่อยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับซื้ออีก
คุ้มคุ้ม
เออคุ้มค่าคุ้มค่าสิบห้าหยวน
แล้ว อืมอร่อย
ก็เงินไทยก็เจ็ดสิบห้าบาท
อืมอร่อยโหที่บางที่เป็นร้อยเลยนะของไทยอ่ะ
อุ้ยประเทศไทยขายแพงกว่านี้นะ
อืมอืม
เออโอเค
นี่อร่อย อร่อยมากเดี๋ยวกินหลังกินข้าวอีก พยายามซื้อหม่าล่าร้านนี้นะคะแต่ว่าเมนูเขาทันสมัยมากคือต้องสแกนแล้วก็
ถามว่าถามว่า เคเหรอ วีแชท
ผ่าน WeChat ค่ะ
Password
อันนี้ไม้ละเท่าไหร่คะ
ไม้ละสิบสองหยวนสิบสองห้าหกสิบค่ะ
หกสิบอ่าลองชิมซิมันคือเนื้ออะไรคะ
โดยประมาณ
ไม่รู้ มีกี่เมนู มีเมนูเดียว
เนื้อวัวครับผม
เนื้อวัว
อืม
ใส่ผงหม่าล่า เป็นไง
อืม
อืม เหนียว <laughs>
ดีดี
ดี
นุ่ม
อ้าว
หอมหม่าล่า
ตัวเองก็กินเนื้อเหรอ กินเนื้อได้ใช่ไหม แล้วกินเผ็ดได้เหรอ
ร้อน
เดินเข้าไปในถนนคนเดินกันเลยค่ะ กิน เป็ดปักกิ่งแบบแรปกันนะคะทุกคน น่ากินมาก เกีย ได้มาแล้ว
ใส่น้ำจิ้มคล้ายๆหม่าล่า ลิง ไม่เคยกินปิงกันเหรอ
ปริง ปริงทะเลเหรอ อันนี้คือปริงในน้ำซุปหม่าล่า ใช่ไหม
ปิงหม่าล่า
ปลิง
ปริงหม่าล่า
ลองชิมดูดิ
นี่ก็คืออร่อยไหมตกลง
เนื้อแกะ
เนื้อแกะ ว้าว แล้วไหนอร่อยอีกไอของคุณเนื้ออะไร เนื้อแกะเหมือนกัน โอ้
เนื้อแกะนะคะ
เนื้อแกะหม่าล่าไหม หม่าล่าด้วย โอเค เป็นไง หูตาโตเลยเหรอ ระวังรถ ระวังรถ
อร่อยเหรอ
อร่อยเหรอ
อืมกรอบนอกนุ่มในมากเลย
ของนอกนุ่มในด้วย
ลองดูไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิม
ชิมมั่ง
อืม อร่อยจริงๆด้วย แต่ว่ามันจะมีกลิ่น
แกะ
กลิ่นแกะใช่ไหมกลิ่นแกะ
อืม
อันนี้เราจะรีวิวเป็ดปักกิ่งที่เราต่อคิวเมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูห่อแกะก่อนแกะก่อน ยี่สิบห้าหยวนอันหนึ่ง
นี่ห้าหยวนเท่าไหร่
ลิงของพี่แนนนะคะ
อืม
ขนเลยค่ะ
ลิง ลิงหรือปิง
อืม อร่อย แบบไม่ต้องห่อเองดีอ่ะ
ไม่ใช่แมงกะพรุนใช่ไหม
ชอบชอบชอบ
สำหรับช่วงเย็นนี้นะคะ เราก็มาทานสตรีทฟู้ดของเมืองปักกิ่งกันที่ตลาด Shichahai ค่ะ ที่ตลาดนี้เป็นตลาดเลียบคลองนะคะ จะมีทั้งอาหารแล้วก็ ของฝากของที่ระลึก จำหน่ายเป็นจำนวนมากเลยค่ะ มีให้เลือกหลายร้านสามารถต่อรองราคากันได้นะคะ ก็ถ้าใครมาปักกิ่งแล้วไม่รู้จะมาซื้อของที่ระลึกที่ไหนเราก็แนะนำที่นี่เลย ก็เปิดทั้งเช้าแล้วก็ค่ำเลยนะคะ
ก่อนชิมก่อน
ชมครูชมชมไปเรื่อยเลยคุณผู้ชายไปเรื่อยเลย
ชิมก่อนไหมชิมก่อน
ไม่รู้อ่ะ
อร่อย อร่อยไหมไม่รู้แต่รู้ว่าหล่อ
อ ร่อยอร่อย
อุ้ยร้อน
ไม่ร้อนไม่ร้อนเฮ้ยเขาใส่ซอสมะเขือเทศอร่อยเหมือนลูกชิ้นกุ้งนั่นแหละ
โอเคคัด
อันนี้เป็นชานมไข่มุก
อ่ะชิมซิชิมซิ
ชิมนูโดลเอาไหม
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยครับผม
เฮ้ยแก้วแก้วได้ชานมไข่มุกมาแล้วเย
มีจากร้านนี้เลยถ้าใครรู้ชื่อก็บอกเลยนะคะ
้ มีขายในไทยไหม
มีขายไทยด้วย
หรอ ที่นี่กี่บาทหรือมากี่บาท
แปดบาท
ฮะ แปดหยวนแปดหยวนแปดหยวนก็สี่สิบโอ้ก็ราคาพอๆกับไทยนะ
แปดหยวน อืมถูกนะถูกนะ
อ่ะไหนจะชิมละ
ไทยประมาณสี่สิบห้ามั้ง
อ่ะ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  อืม
เหมือนของไทยไหม
ไม่เคยกินของไทยแต่ว่าชอบที่มันหวานน้อย
อันนี้เราไม่ได้สั่งหวานน้อยแต่มัน
หวานน้อยโดยธรรมชาติ
สูตรดั้งเดิม
อร่อยอร่อย
มันคือสูตรดั้งเดิมค่ะทุกคน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
ก๋วยเตี๋ยวกุ้งเหรอ <laughs> ขอทำได้ดีค่ะจับหน้าไม่ทันเลยอีกทีค่ะ คำแรกไม่เท่าไหร่คำต่อไป <laughs> นี่ร้านอะไรก็ไม่รู้ไปดูกันเถอะอุ๊ย ผลไม้แช่อิ่มปะ เชื่อม โอ้ดูน่ากินมากเลยอ่ะ นี่ดูอุ้ยตะมุตะมิ
เยอะ
ตะมิตะมุ
แจก
ฮะ
เอาไปแจก
อ๋อซื้อไปแจกตุ๊กตุ่นไปแจก แจกเด็กที่ทำงาน อืม อันนี้ไงตักเท่าไหร่ก็ได้กระปุกละเป็นขวดแก้วด้วย โอ้โหเลยไม่มีมันฝรั่งด้วยเหมือนเมืองไทยเลย ของกินเยอะเลือกไม่ถูกเลยจ้ามีบ้านมะลิมากินข้าวที่นี่ เอาเอาเกี๊ยวน้ำ คือร้านที่เราจะมากินเกี๊ยวน้ำค่ะนี่ ร้านคุณป้านะคะ อุ้ยมะลิปลาหมึกย่างก็มีนะ น่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีหน้าตาคล้ายๆยำมะม่วงเลยอ่ะ เฮ้ยเกี๊ยวน้ำเหมือนใส่ไอ้นี่เลยได้กลิ่นเหมือนอะไรวะ อะไรนั้นที่หมูเจียวอ่ะกากหมูเจียวอ่ะ
ไม่เอา
ป๊าบ
เลอะไปหมดเลย
กูร้อนนะเนี่ย
กินไก่ปูดปูดดีกว่า
ร้อนค่ะ
โอ้ยไก่ปูดปูดอะไรตั้งร้อยเลยเหรอทำไมแพงจังวะ
ไอ้ที่ตักใส่อ่ะ
อืมอืมมันหวานมันร้อน
ไม่ได้ทำเป็นอะไรทำแบบ
มันก็เป็นเกี๊ยวแป้งหนาๆ
ใส่ใส่ตักใส่ใส่เฉยๆตัก
อ๋อ
ดีนะ
ไก่อันละเป็นร้อยอ่ะ
ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะใส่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 ในขวดเฉยๆเลย
อืมกับหมูเหมือนหมูสับ
ไม่ได้ทำเป็นอะไรเลย
เหมือนหมูหมูเหมือนหมูสับเหมือนหมูก็หมูสับ
นึกว่าเขา
ให้หน่อยว่ามันคือเป็นยังไง
หรือว่าเอามาติดสิ่งของอะไร
เส้นมันแข็งแข็งเหรอ
นี่แหละเราต้องกินน่องไก่แล้วล่ะมันเรียกหาเราอยู่
น้องไก่เรียกหาแล้วน้องไก่ is calling
คล้ายๆบะหมี่ก็ต้มยำ
หมี่ต้มยำแห้ง
บะหมี่ต้มย
อืม
ที่ใส่ผักเยอะๆมีเนื้อสัตว์ไหมไม่มี
อืม ไม่มี
อืม
บะหมี่กับผักเลย
โอเค แปลกดิ
คล้ายๆบะหมี่ต้มยำบ้านเรานี่แหละ
บะหมี่ใส่น้ำจิ้มสุกี้จินดา
อ๋อ
ำมันคงใส่อะไรอ่ะแต่ว่าเนื้อมันก็
แล้วข้างนอกมันโอเคไหมล่ะ
มันดีมากเลยอ่ะที่เนี้ย
มันดีมากแล้วเหรอ
ที่เนี้ยย่างอะไรย่างดีอ่ะ
ขอดูขอดูข้างเนื้อข้างในหน่อย อ๋อแต่ก็ยังไม่เจออะไรข้างในใช่ไหมยังไม่กัดเจอข้างใน
ใช่ไหม
แต่ไก่นะคะพี่แนน
ข้าวเหนียวอ่ะ
ข้าวเหนียวไก่เวอร์ชั่นแบบว่าข้าวกับเหนียวกับไก่อยู่ข้างในเดียวกัน
แล้วก็ข้างในก็ใส่ข้าวโพดด้วย
แต่ข้าวโพดด้วยแล้วโดยรวมๆแล้ว
มันอร่อยนะมันไม่แย่แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นข้าวเหนียวผิดหวัง
<laughs>
ส่วนโซนนี้นะคะ เรียกว่าเป็นโซนตลาดโลตัสค่ะ ซึ่งเป็นที่ได้รับความนิยมของชาวปักกิ่งเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะช่วงกลางคืนค่ะ แถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยผับบาร์นะคะ แต่ละร้านก็จะมีวงดนตรีสดเป็นของตัวเองด้วยค่ะ เรียกว่าคึกคักกันน่าดูเลยนะคะ ถ้าเทียบกับบ้านเราก็ประมาณทองหล่อสีลมเลยค่ะ
วันนี้ตื่นตาตื่นใจกับแสงสีวันนี้มาก เป็นถนนคนเดินริมน้ำนะคะ
สำหรับคลิปปักกิ่ง Day สี่ คลิปนี้นะคะ ก็ปิดท้ายด้วยของกิน น่าอร่อยอร่อยจาก Shichahai ค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง Happyoilly เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม คลิปถัดไปค่ะ เป็นวันกลับของเราแล้ว ก่อนกลับเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน ก็ติดตามรับชมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ